มากด้วยชื่อพร้อมขอพรในเรื่องของหนี้สินมีหนี้เท่าไหร่นะคะอยากจะใช้หนี้เท่าไหร่สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้เปิดโอกาสให้สักการะบูชาค่ะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมสิโนราชาเทวะชยตุภวังสัพพสตุวินาศสันติโอมสิโนราชาเทวะนะมามิหังข้าพเจ้าอาจารย์ส้มพร้อมด้วยลูกศิษย์ทุกคนวันนี้เข้ามากราบขอบูชาสักการะด้วยบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผู้กอบกู้เอกราชจากพม่าภายหลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองร้อยยี่สิบห้าอายุสี่สิบแปดพรรษาวันขึ้นครองราชย์หกพฤศจิกาสองพันสามร้อยสิบจำนวนสิบสี่ปีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดวันวันราชาภิเษกวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมสองพันสามร้อยสิบเอ็ดเนื่องด้วยวโรกาสนี้ก็ขอให้องค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมากโดยบารมีขอให้ดลจิตดลใจให้คนไทยทั้งหลายพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นหนี้สินทั้งหมดทั้งมวลโดยเร็ววันผู้ที่อธิษฐานชื่อว่าพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประชากรนะคะต้องบอกว่าบรรจุพระธาตุจุดเด่นก็คืออุโบสถกลางทะเลนี่แหละที่อยากให้ทุกคนมานะคะก็ต้องบอกว่าที่นี่มีพระพุทธชินราชจำลองด้วยนะก็มากราบขอพรได้นี่ถ้าเลขตัวนี้มีศูนย์นะแสดงว่างวดนี้ก็ศูนย์มาเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยนะล้วงไหล้วงไหก็มีศูนย์นะเจ็ดศูนย์กับห้าศูนย์ ห้าศูนย์เนี่ยออกไปแล้วนะคะออกเป็นศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ด หนึ่งมีนาคมอ่างวดนี้หนึ่งมิถุนาระวังให้ดีนะศูนย์สองอ่าระวังศูนย์สองให้ดียังไม่ออกนะศูนย์สองเนี่ยตอนนี้เนี่ยอั้นกันเต็มเต็มที่แล้วเพราะว่าหลังจากที่ศูนย์ออกมาติดๆเนี่ยหลักศูนย์เป็นเลขที่แพงที่สุดแล้วกลายเป็นเลขที่แพงที่สุดก่อนหน้านี้เนี่ยศูนย์ไม่มีคนซื้อกลายเป็นว่าศูนย์เนี่ยเป็นเลขที่มีคนซื้อมากที่สุดติดทุกงวดเพราะว่าอย่างงวดที่แล้วเนี่ยเลขท้ายสามตัวห้าสี่ศูนย์เลขท้ายสามตัวสองสามหกแบบนี้เลยนะคะก็ต้องบอกว่าถ้าใครซื้อศูนย์หกใครอ่ามองแค่นี้รู้แล้วนะศูนย์แปดนะคะแต่บางคนตีแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะศูนย์สามออกบ่อยเหมือนกันนะศูนย์สามออกบ่อยซึ่งต้องบอกว่าศูนย์เนี่ยมาทุกงวดไปเทียบกับสูตรพลังบวกมีไหมศูนย์แปดนะคะต้องเอามาเทียบกันอีกทีหนึ่งนะคะเอามาจับคู่เลขอีกทีหนึ่งนะคะงวดนี้ต้องรวยศูนย์แปดเนี่ยหลายคนไปหาซื้อลอตเตอรี่แล้วศูนย์แปด ศูนย์สามไปหาซื้อนะศูนย์แปดสี่ ศูนย์สี่แปดพวกนี้นะคะศูนย์แปดสี่ ศูนย์สี่แปดสวยเหมือนกันนะหรือว่าจะเป็นอ่ะเก้า เก้าศูนย์แปดก็สวยเพราะว่าเลขเก้าแปดเป็นเลขหลักศูนย์ถ้ามีศูนย์มาขั้นเหมือนเก้าห้า เก้าศูนย์ห้าเนี่ยก็สวยเหมือนกันไปหาซื้อกันนะคะสำหรับเลขหลักศูนย์แล้วเอาศูนย์มาขั้นเนี่ยนะเก้าแปดศูนย์หรือบางคนบอกว่าแปดหกหรือเปล่าอาจารย์ศูนย์แปดหกเคยออกมาแล้วด้วยนะศูนย์แปดหกก็เคยออกนะคะศูนย์แปดเจ็ดเคยออกไหมเคยออกแปดเจ็ดอ่าอาจจะออกแปดเจ็ดศูนย์ก็ได้อ่าหนึ่งมิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องบอกว่า ศูนย์หนึ่งสอง อ่าหลายคนบอกว่าอาจารย์ ศูนย์หนึ่งสอง เนี่ยถูกแต่ถูกเนี่ยคือถูกหนึ่งสองนะหนึ่งสองสองหนึ่งซื้อนะแต่ซื้อล่างหลายคนบอกว่าไปซื้อรางวัลเลขท้ายหลายคนบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยหนึ่งสองแต่ว่าหวยเนี่ยไปออกรางวัลที่หนึ่งก็เลยไม่ได้นะก็ตามกันต่อนะคะเริ่มมาถูกทางแล้วนะสำหรับใครที่งวดที่แล้วเนี่ยตามสามหกหกสามต้องบอกว่าออกนะออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ไปออกที่เลขหน้าเลขท้ายนะเพราะว่างวดนี้เนี่ยแผงแตกสัญจรเนี่ยก็ต้องให้แผงแตกจริงๆเพราะว่าอยากให้เน้นเป็นเลขมงคลไปทางลอตเตอรี่งวดนี้นะคะเลขที่ดังเลขที่เด่นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาวิเคราะห์ให้ดูว่าเป็นเลขอะไรแต่เลขที่ดังและเลขที่เลขกันดูก่อนว่าตัวเลขปักหลักงวดนี้จะซื้อเลขเด่นอะไรนะคะสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าต้องบอกว่าศูนย์หนึ่งสองอ่าหลายคนบอกว่าอาจารย์ศูนย์หนึ่งสองเนี่ยถูกแต่ถูกเนี่ยคือถูกหนึ่งสองนะหนึ่งสองสองหนึ่งซื้อนะแต่ซื้อล่างหลายคนบอกว่าไปซื้อรางวัลเลขท้ายหลายคนบอกว่าซื้อลอตเตอรี่เนี่ยหนึ่งสองแต่ว่าหวยเนี่ยไปออกรางวัลที่หนึ่งก็เลยไม่ได้นะก็ตามกันต่อนะคะเริ่มมาถูกทางแล้วนะสำหรับใครที่งวดที่แล้วเนี่ยตามสามหกหกสามต้องบอกว่าออกนะออกเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ไปออกที่เลขหน้าเลขท้ายนะเพราะว่างวดนี้เนี่ยแผงแตกสัญจรเนี่ยก็ต้องให้แผงแตกจริงๆเพราะว่าอยากให้เน้นเป็นเลขมงคลไปทางลอตเตอรี่งวดนี้นะคะเลขที่ดังเลขที่เด่นเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะมาวิเคราะห์ให้ดูว่าเป็นเลขอะไรแต่เลขที่ดังและเลขที่แพงนะคะจัดลำดับมากที่สุดงวดนี้คือเก้าเจ็ดยังมาแรงเหมือนเดิมนะคะเก้าเจ็ด เก้าแปด สองตัวนี้ยังปักหลักที่เป็นเลขมาแรงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีโอกาสอยากจะจองกบชัยโยหรือว่าใครที่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ได้ไปหาซื้อใครที่ทายถูกบ้างศูนย์ลบหนึ่งได้เท่าไหร่อ่ะพิมพ์กันเข้ามานะคะสำหรับคนที่ดูรายการแผงแตกสัญจรอยู่นะคะศูนย์ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ วันนี้เราจะให้แบบไข่แตกเลยนะศูนย์ลบหนึ่งวันนี้เราจะตีไข่แตกกันค่ะเพราะว่างวดหน้าเนี่ยภาวนาเลยว่าถ้าศูนย์เนี่ยซื้อศูนย์เดียวก็คือศูนย์สองที่ยังไม่ออกนะคะก็คือศูนย์สองบางคนบอกว่าอาจารย์ศูนย์เก้าจะมาอีกไหมหรือเก้าศูนย์จะมาอีกไหมอันนี้ต้องบอกเลยว่าศูนย์ทั้งปีล็อกตลอดชีพเลยนะคะงวดหน้าก็ยังล็อกเดินหน้าล็อกอีกเหมือนเดิมเดี๋ยวจะบอกว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะต่อมานะเป็นตัวเลขนี้ค่ะเป็นเลขดังนะคะเลขเก้านี่เป็นเลขดังเลขมงคลนะคะเก้าที่ดังมากๆเลยก็คือเก้าหนึ่งห้าตรงตัวเลยนะเก้าหนึ่งห้าตรงโต๊ดเลยนะคะตัวนี้อ่าต่อต่อเลยนะคะต่อต่อเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้เก้าหนึ่งห้าไปหาซื้อให้ได้เก้าหนึ่งห้านะคะห้าเก้าหนึ่ง ห้าหนึ่งเก้าอ่าชุดนี้ ห้า หนึ่งเก้าก็สวยเหมือนกันนะคะและไปดูว่า ออกไปแล้วออกอีกได้ไหมออกอีกได้เหมือนกันนะคะตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายตัวนี้อาจารย์ก็รอลุ้นให้ออกรางวัลที่หนึ่งเหมือนกันก็คือ เจ็ดนั่นเองนะคะหนึ่งห้าเก้าเจ็ดนี่เป็นเลขคี่เลยเลขคี่ก็จะปักหลักเป็น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าครบเลยนะคะสู่พลังบวกงวดนี้เนี่ยเลขคี่เนี่ยมาแรงมากนะคะส่วนเลขคู่นะคะก็จะมี ศูนย์ มีสองมีแค่นี้เองนะคะซึ่งใครที่มองว่า เลขคู่จะมาใครที่มองว่าเลขคี่จะมาหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้าอาจารย์จะฟันให้หนึ่งตัว ว่าเลขไหนจะมานะคะใครที่ชอบเลขไหนพิมพ์เลขนั้นใครที่อยากได้เลขที่อาจารย์จะฟันธงให้พิมพ์เก้าเข้ามาได้เลยที่ใต้คอมเมนต์นี้ว่างมาได้เลยนะพิมพ์คำว่ารวยเข้ามาเพราะว่ารีบสั่งรีบจองจะได้รีบรวยสักทีนะเพราะว่าเล่มนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดถ้าเกิดช้าหลังจากนี้ก็คงจะต้องรอดูเลขสิงหาคมไปเลยนะคะวันนี้ก็ยังทันกรกฎาคมอยู่แต่ถ้าช้ากว่านี้ก็จะได้ดูสิงหาคมนะคะแล้วก็ยินดีสำหรับคนที่ถูกศูนย์ สอง หนึ่งด้วยนะใครให้ไปตรงๆไม่ถูกก็มีเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดเล่นนะไม่ได้หมุนไปหมุนมาไม่ได้ตัดก็มีเหมือนกันนะคะและก็ต้องบอกว่างวดนี้นะคะตามกันต่อเลยนะว่าจะเป็นเลขอะไรนะ สองศูนย์ยังไม่ออกนะคะสองสามก็เป็นตัวเลขที่น่าจับตามองเหมือนกันนะสองสามนะคะ หนึ่งศูนย์ออกไปแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะมาในรางวัลที่หนึ่งก็ได้เพราะว่าหนึ่งศูนย์เนี่ยออกเลขล่างไปนะคะหนึ่งศูนย์นะ หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์หกอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ต่อมาเป็นหนึ่งสามนี่เลขดังปักหลักเลยนะคะหลายคนเนี่ยรอชุดนี้มากๆเลยหนึ่งสาม นะคะงวดนี้หวยที่ดังเนี่ยก็จะมีเก้า แปด แปด เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า สอง เก้า เก้า สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง หก หก สองและสอง แปด แปด สองนะคะจะเป็นชุดเลขเดิมที่ดังเหมือนเดิมนะคะจะเป็นตัวเลขที่แพงวันนี้รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่กันนะ และสุดท้ายนะคะตัวนี้ ศูนย์สามเนี่ยศูนย์สามเนี่ยออกไปแล้วแต่ออกเป็นสามศูนย์นะคะศูนย์สามเนี่ยออกไปแล้วสิบหกมีนาคมหวยออกวันพุธ เลขที่ออกคือศูนย์สาม นะคะศูนย์สามนะเดี๋ยวเรามาตามต่อวันนี้ก็หวยออกวันพุธเหมือนกันนะเรามาตามกันต่อว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะต่อมาปักหลักเลขล่างบ้างอันนี้น่าสนใจนะคะ ชุดหนึ่งมาหนึ่งเป็นตัวเด่นนะหนึ่งห้าอ่า หนึ่งเก้า นะคะหนึ่งเจ็ดหลายคนตามหนึ่งเจ็ดตัวนี้นะหนึ่งเจ็ด นะคะและ ห้าเก้านี่เป็นเลขดังนะคะ ห้าเจ็ด และสุดท้ายค่ะเก้าเจ็ดนั่นเองนะคะวิธีการซื้อเลขง่ายๆสำหรับสามตัวตรงเอาละวันนี้ เราจะมาตีไข่แตกกันนะคะสำหรับสามตัวตรงวันนี้ที่อาจารย์จะให้ สามตัวตรง อ่าวันนี้นะคะใครที่อยากได้สามตัวตรงอาจารย์ให้ตัวหนึ่งก่อนนะคะหนึ่งเนี่ยปักหลักมาแรงมากๆเลยสำหรับงวดนี้วันพุธหนึ่งมิถุนายนนะคะและอาให้หลักหน่วยละกันอีกตัวหนึ่งหลักหน่วย หลายคนบอกว่าอาจารย์ขอหลักหน่วยเด็ดๆนะอ่าได้เลยนะคะ อ่าให้มาแล้วนะคะสองคู่แล้วนะอีกหนึ่งตัวสุดท้ายนะคะหนึ่งตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตามกันไปรับที่ไลน์เลยนะคะและสุดท้ายทิ้งท้ายเนี่ยท้าวเวสสุวรรณวัดหงทองที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไปขอหวยกันนะอย่าลืมดูให้จบนะคะเดี๋ยวเราไปขอหวยกันแล้วก็อย่าลืมนะ